สวัสดีครับเพื่อนแคมป์สี่คูณสี่นะครับ พอดีอ่า วันนี้มาบ้านสวนนะครับ ก็มาเจอนี่นะครับ กิ่งชมพู่นะครับ ต้นนี้นะครับ อยู่ๆก็หักลงมา เดี๋ยวก็ต้องมาตัดนะครับตัด ก็ขนไปทิ้ง เดี๋ยววันนี้ก็คงได้มีอ่า อีเน็บนะครับ มาออกงานให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า ความคมของอีเน็บบ้านๆของผมจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อีเน็บของเรา จะมาลุยกันเลยนะครับ คมมากนะครับ โอ้โห มดแดงเยอะครับ เดี๋ยวต้องจำกัดมดเอ้ยกำจัดมดแดงก่อน ดูนะครับ แข็งคมใช้ได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครับ เดี๋ยวมาดู ท่อนหนึ่งนะครับท่อนใหญ่ๆหนาๆเลย เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้คง จากกันแค่นี้ก่อนนะครับก็ ไม่ได้ออกแคมป์นะครับก็มา ตัดไม้นะครับ ทดสอบ การใช้งาน ที่ค่อนข้างหนักสำหรับอีเหน็บ บ้านๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับด้ามนี้ สวัสดีครับ